ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามอีกแล้วค่ะ แต่สลามวันนี้นะคะ จะแตกต่างจากทุกวันที่เราทำก็คือเราจะเพิ่มสูตรนะคะ คือใส่โฟมโกนหนวดลงไปนะคะ แล้วเราก็จะแต่งกลิ่นแล้วก็ใส่สีนะคะ คือมีคนขอมาว่าอยากได้สูตรนุ่มฟูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบทำวันนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่เคยทำเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ไปทำกันเลย ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปกัน ก็คล้ายๆเดิมเลยค่ะ มีน้ำยาทำสลามที่เราทำขึ้นมานะคะ มีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับคน มีกาว แล้วก็มีสีนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ทำให้ แชมพู ไม่ใช่ครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นโฟมโกนหนวดนะคะ ยี่ห้อนี้ หรือใครมีแบบไหนก็ลองใช้กันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กาวลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ โอ้ ใส่ลงไปแล้วแต่ตามใจเลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ทำเยอะนะคะ เพราะว่า ทำเยอะแล้วมันคนยากเนาะ <laughs> นี่นะคะ เราบีบไป2ครั้ง ปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวหาที่คนแป๊บนะ ใช้เป็นนี่เลยค่ะไม้ไอติม อันนี้ก็คือสีที่เราลองเทสลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาคนให้มันเข้ากันก่อนสักนิดนึงนะคะ สีมันอาจจะแห้งแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองคนกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สดใสนะคะ คือไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู อันนี้ก็คนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่โฟมโกนหนวดลงไปนะคะ เราจะใส่สักสองปื๊ดนะคะ โอเค เดี๋ยวขอให้ออกก่อน โอเค บีบลงไปเลยค่ะ บีบออกไหมเนี่ย ไม่เคยใช้ซะด้วย บีบไม่เป็น นี่นะคะ 2ปื๊ดแบบนี้ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากับโฟมโกนหนวดเลยนะคะ กลิ่นโฟมโกนหนวดคือหอมมากเลยค่ะทุกคน คนคนคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เฮ้ย แค่แบบใส่โฟมโกนหนวดเข้าไปมันก็แบบ แข็งๆขึ้นมาแล้วอะทุกคน คือสูตรนี้เรายังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเป็นหรือเปล่า จากนั้นก็ใส่ครีมอาบน้ำลงไปนะคะ 1ปื๊ดก่อน ปื๊ดยาวๆเลย พึบ ประมาณ2ปื๊ดปกตินั่นแหละ <laughs> อุ้ยเช็ค นี่นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะ แล้วน้องจะได้เนื้อที่แบบฟูฟูฟองฟอดนะคะทุกคน น่าจะประมาณนั้น วันนี้กล้องก็จะแปลกๆเลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนกล้องในการถ่ายเนาะ เพราะอีก กล้องอีกอันนึงมันมีปัญหานะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนกล้องให้ทุกคนดูเป็นกล้องนี้นะคะ ถ้าภาพเบลอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ นี่คือสีที่เราจะใส่ลงไปค่ะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ ใส่ลงไปสัก3หยด1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเลยแล้วเลยหยดแล้วมันเป็นเทแล้วเนี่ย จากนั้นก็คนเลยค่ะ เราจะเอาแบบสีฟ้าฟ้าคำๆนะคะ แบบน้ำเงินครีมครีมอะไรอย่างนี้ จากนั้นก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ น้องออกเป็นแบบสีเงินเงินนะ ครีมครีมอ่ะ คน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  นี่น้องก็จะเป็นแบบเยิ้มๆเลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำยาทำสลามลงไปนะคะ นี่ก็คือน้ำยาทำสลามที่เราทำเองนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ สีน้องก็จะขุ่นๆนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้กับกาวใสนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขุ่น พรึบ แล้วก็ทำเลยค่ะ ถ้าใครใช้เป็นกาวใสนะคะ ควรใช้เป็น น้ำยาล้างตาจะดีกว่าเนาะ นี่นะ เดี๋ยวเราให้ดูน้ำยาล้างตาตัวไหน ตัวนี้นะคะ นี่นะ นี่ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คนเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ ถ้ามีกาวใสแต่ว่าไม่มีน้ำยาทำสลาม ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ใสนะคะ มันก็จะขุดๆไปเลยอะ จึ๊บ ทีแล้วก็คนนะคะ ตัวนี้ต้องใช้น้ำยาทำสลามเยอะนิดนึง เพราะมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เราผสมให้อ่อนๆ เพราะเดี๋ยวแบบเราเทไปเยอะเกิน เดี๋ยวสลามมันจะเนื้อแข็งเกินไปนะคะ ก็คนเลยครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปคนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนไปเรื่อยๆแล้วน้องจะเป็นหรือเปล่า ทุกคนจะบอกว่ามันคนเป็นยากมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองแบบคนๆไปเยอะๆนะ มันก็เหมือนจะเป็นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็ยังมีแบบเหลวๆนะคะ จับไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองคนไปเรื่อยๆดู คือแบบคนต้องใช้แรงเยอะมาก เราต้องคนหนักมาก เริ่มเหนียวแล้วนะ โอ้ย เริ่มได้แล้วนะคะทุกคน นี่ต้องใช้มือจับละ คนต่อค่ะ เราจะไม่หวั่นนะคะ เราต้องสู้ โอเค คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สูตรนี้มันจะ work ไหมเนาะนี่เนาะ สีฉันหายหมดเลยอะ อ๋อมันจะเป็นแบบโฟมๆเนื้อโฟมๆนะ เราก็คนไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ติดมือมากแต่มันไม่เหนียวนะมันติดแต่มันเอาออกได้ โอเคเดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนคือน้องเริ่มไปแล้วนะ น้องเริ่มได้แล้วทุกคนแต่ยังติดมืออยู่ คือนุ่มมากเลยอะทุกคน อ้ายคือฟินอะ ดูดิ โอ้โห คือเยอะ เดี๋ยวเราจะมานวดน้องให้ไม่ติดมือนะคะโอเคเดี๋ยวเรานวดไปด้วยกันเลยค่ะ เหนียวนุ่มอ่ะแบบชอบ ดูความยืดของเขานะ ใครที่ชอบสลามแบบนี้นะคือแบบฟินอ่ะ นี่นะคะเราใส่เพชรลงไปด้วยนะดู สวยอ่ะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยจ้า ต้องนวดไปก่อนนะ สีไม่ออกเป็นสีน้ำเงินเลยฮะ ใส่ กาวเยอะแล้วมันก็กลืนสี ก็คนไปก่อนแล้วกัน อ๋อนุ่มมากดูดิ <laughs> แต่น้องยังมีความติดมืออยู่นะคะเดี๋ยวเราต้องนวดไปก่อน อึ๊บ อึ๊บ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราก็นวดแล้วนะคะแต่มันยังมีติดมืออยู่เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูเนื้อนะทุกคนเดี๋ยว นี่นะ ความยืดเดี๋ยวมาดูเนื้อกัน นี่นะคะคือแบบแผ่บางได้เยอะมากดูดิไม่ขาดเลยอ่ะ นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาลองจิ้มฟินนะคะว่าน้องจะจิ้มได้หรือเปล่า น้องเป็นแบบเนื้อไม่แน่นนะคะแต่น้องจะเป็นแผลบางดูจิ้มไม่ฟินนะ น้องเด้งด้วย น้องเป็นแบบสูตรเด้งๆแล้วก็แผลบางนะทุกคน มีน้องถามเข้ามาเยอะว่าแบบ ไม่ใช้ แฟบหรือได้ไหมแบบใช้เป็นสไลด์ได้ไหมอันนี้ยังไม่เคยลองนะทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้ลองเลยนะคะแต่ต้องขอคุณแม่ก่อนเนอะระวังคุณแม่ด่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเอาสลามตัวเก่านะคะของเรานะนี่ ตัวนี้นะคะมาใส่กับ อะไรนะ โฟมโกนหนวดนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราเทลงไปก่อนแล้วก็แผ่บางให้เรียบร้อย ก็ใส่ไปเลย ตอนนี้อึ๊บ แล้วก็ ปิด แล้วก็จิ้ม ตรงนี้เป็นโฟมกลมหนวดนะทุกคน ฮึบ ฮึบ คลิปนี้น่าจะได้ลงวันอังคารนะคะ แล้วก็คนเลยนะทุกคน ไม่ใช่คนดิผสมเฮ้ยเนื้อน้องดีขึ้นมากเลยทุกคนมันนิ่มอ่ะ มันยืดด้วย เฮ้ยรู้อย่างนี้ใช้โฟมโกนหนวดตั้งนานละ เฮ้ยแต่มันยังติดมืออยู่นะ เราต้อง นวดนะคะทุกคน นี่ทุกคนเนื้อดีมากเลยอ่ะดูดิ ถ้าทุกคนอยากก็กลับไปดู เมื่อกี้นะคะว่าเนื้อเป็นยังไงแล้วดูตอนนี้ คือยืดอ่ะคือดี <laughs> ถ้าใครมีสลามทำเองแบบสูตรเดียวกับเรานะคะลองใส่แบบโฟมโกนหนวดดูนะคะแต่ต้องขอคุณพ่อก่อนนะ นี่เราจิกของคุณพ่อมานะคะ <laughs> ดูเหนียวเหนียวนุ่มๆอืดๆหนาๆมากเลยอะทุกคน <laughs> ดูดิเนื้อน้องดีมากนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปนวดน้องให้เข้ากันหน่อยนะคะแบบหนึ่ง คือทุกคนเราเอาสลาม2อันมารวมกันอะคือดูดิได้เยอะมากได้ก้อนใหญ่มากเราเหลืออีกอันนึงนะคะที่เราทำเองเดี๋ยวเราจะมาผสมกันนะเพราะว่า มันเริ่มนานแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะทำใหม่ด้วยนี่นะคะเทลงไปเลย เห็นน้องเหลวๆแบบนี้น้องไม่ติดมือเด้อนี่ ดูนะคะยืดมากด้วยทุกอันนะคะจะมีความแผ่บางในระดับหนึ่งทุกอันเลยนะ โอเคแล้วก็ผสมเลยจ้า คือเราจะ ทำแบบใหม่แล้วเนาะเราก็จะผสมทิ้งนะคะ เราเคยยำสลามไปแล้วรอบหนึ่งด้วย โหดูดิโคตรเยอะเลยอะทุกคน นี่คือกาวทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครแบบเสียดายก็ไม่รู้จะทำยังไงคือเราเล่นไปแล้วเนาะ <laughs> แต่นี้ก็เก็บไว้เล่นได้เหมือนกันนะคะทุกคน รอจนกว่าน้องจะเสียได้เลยแบบเล่นได้ตลอดนะคะแต่ก่อนเล่นกับหลังเล่นต้องล้างมือนะคะน้องจะเสียช้านะคะ ก่อนเล่นข้อดีที่เราล้างมือนะคะทำให้เราไม่เอาเชื้อโรคหรือว่าสิ่งสกปรกมาติดน้องนะคะแล้วก็ เล่นเสร็จแล้วล้างมือก็คือดีตรงที่ว่า มันในเนี้ยมันมีสารพวกผงซักฟอกนะคะมันอาจจะกัดมือเราได้แล้วเราก็ไปล้างนะคะมันก็จะไม่ทำให้สารตกค้างติดอยู่ที่มือเรานะคะ นี่ยืดมากคือดี เดี๋ยวเรามาลองจิ้มฟินกัน จิ้มไม่ฟินเลยอ่ะมันเด้ง เจ้าอ้ว น เจ้าอ้วน เดี๋ยวเรามาลองบีบแก้มน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้น้องเป็นหน้าคน <laughs> สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้านะคะ แล้วก็มีลูกตาสองลูกลูกจุ๊กจุ๊กจุ๊กแล้วก็มีปาก ก็มีจมูกตึ๊กแล้วก็แก้มนะคะ แก้ม นี่นะคะน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีก็จะเป็นแบบ ฟ้าๆนะคะ แล้วก็มี กากเพชรอยู่ข้างในนะคะ นี่ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรเยอะมากเลยก็มีประมาณนี้ นี่เราติดใจนะคะ บีบโฟมลงไปแล้วมันดี บีบ แล้วก็ทาทั่วๆวุ๊บ วุ๊บ วุ๊บ แล้วก็ฟาบ กระโปรงปังๆแล้วก็นวดเลยครับ แล้วก็ ถือว่าสูตรนี้ผ่านนะคะ ก็คือ100คะแนนนะคะ เราให้90เลยคือมันดีมากเลยนะคะ คือมันนุ่มแล้วมันก็ยืดแล้วก็แผ่บางแบบไม่ขาดง่ายนะ แล้วก็ข้อเสียก็มีอยู่แค่ว่า จิ้มไม่ฟินนะคะ แต่ว่าเด้ง นี่เราก็จะ ผสมให้มันเข้ากับอันนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่กล่องไว้ ตึ๊บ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  โต๊ะเละอีกแล้วเราต้องมาเช็ดโต๊ะด้วยนะคะ โอ้ very very good นวดนวดนวดเราก็เก็บอะไรนะครีมโกนหนวดด้วย มันติดโต๊ะนะคะ นี่ คือดี ดีมาก นี่ก็เก็บใส่กล่องอันนี้แล้วค่อยไปใส่กล่องนะคะ นี่ต้องไปหากล่องใส่ด้วย ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างมือแล้วก็มาเก็บโต๊ะนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube TikTok แล้วก็ IG ของปาล์มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ นี่คือ YouTube ค่ะ นี่คือ TikTok นี่คือ IG นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โห มือเปื้อนเปื้อนมาก